สวัสดีครับวันนี้ช่องชีวิตใหม่อยู่ที่ใจพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชม อีกหนึ่งวัดสวยของจังหวัดลำปางนะครับ วัดนี้คือวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับผมตั้งอยู่ที่อำเภอแจ้ห่มนะครับ จังหวัดลำปางนะครับผมนู้นนะครับจุดหมายวันนี้ที่เราจะ ขึ้นไปนะครับก็คือ องค์พระธาตุที่อยู่ลายเรียงรายกันอยู่บนยอดเขาเลยนะครับ เราจะขึ้นไปชมว่ามันสวยงามขนาดไหนนะครับวันนี้ มาออกทริปกัน2คนนะครับกินเที่ยวสไตล์มีน้อยไม่ได้มานะครับมากับ ลุงจ๊าบนะครับพาเที่ยวพารวยนะครับ
ครับสวัสดีครับ ลุงจ๊าบพาเที่ยวพารวยครับ มากับชีวิตใหม่ครับ
ครับผมฝากช่องลุงจ๊าบพาเที่ยวพารวยด้วยนะครับ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับ
ครับผม
ครับ คือถ้าเพื่อนๆจะมานะครับก็คือเพื่อนๆต้องเอารถมาจอดไว้ที่บริเวณด้านจอดรถของวัดนะครับ แล้วก็ไปซื้อ ตั๋วนะครับคนละ90 บาทนะครับเพื่อที่จะขึ้นรถของวัด ขึ้นไปด้านบนนะครับผมเพราะว่าเราไม่สามารถเอารถส่วนตัวขึ้นไปได้นะครับ ก็เสียคนละ90 บาทก็คือเราจะขึ้นไป แล้วเราจะลงมาตอนไหนก็ได้นะครับจะมีรถรับส่งตลอดเวลาเลยนะครับผม จุดนี้ก็จะเป็นจุดด้านบนที่ รถเขาทางวัดเขาเอามาจอดแล้วมาส่งนักท่องเที่ยวนะครับ จากจุดนี้ไปเราจะต้องเดินกันนะครับ เดี๋ยวผม ช่วงที่เดินขึ้นไปเจอช่วงไหนสวยๆผมก็ จะเก็บภาพ มาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับว่า ด้านบนเป็นเส้นทางการเดินทางเป็นยังไงแล้วก็ ระยะทางวิว หรือความสวยงามต่างๆของวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ ไปครับผม ระยะทางจากบริเวณ ที่ตรงจอดรถนะครับก็ประมาณ800กว่าเมตรนะครับ ก็เดินไป ชมวิวไปนะครับสองข้างทาง ฝั่งนึงก็จะเป็นวิว ด้านล่างนะครับ อีกฝั่งนึงก็จะเป็นวิวยอดเขานะครับเดินไปชิวๆสบายๆนะครับ ไหวไหมครับ
ไหวสู้
อ๋อลุงจ๊าบอกสู้ครับ <laughs> สู้ครับโอเคไปครับผม
สู้ครับ
ครับจุดนี้เราเดินมาสักประมาณ300 เมตรแล้วเราก็จะมาเจอตรง จุดที่จะไปเจดีย์ลอยฟ้าด้านบนกันนะครับผมก็คืออีกประมาณ540 เมตรนะครับ ระยะทางจากตรงนี้ไปก็จะเหนื่อยนิดนึงนะครับ ร่างกายก็ ให้ถ้าใครจะมาก็เตรียมความพร้อมนิดนึงนะครับเพราะว่า มันจะเป็นเส้นทางที่ต้องเดินขึ้นบนยอดเขาเลยนะครับ เส้นทางที่เดินมาก็จะเป็น สะพานที่ผมถ่ายเพื่อนๆดูนะครับแล้วก็จะสลับเป็นบันไดปูนแบบนี้นะครับ ถ้ามีเสียงหอบเข้าไปใน คลิปก็ขอไปเพื่อนๆด้วยนะครับ คือ เดินไปถ่ายไปเลยนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมบรรยากาศนะครับผม โอ้วันนี้ลุงจ๊าบฟิตมากครับเนี่ยเดินไปก่อนหน้าผมอีกครับ เดินมา ถ้าเพื่อนๆกลัวเหนื่อยหรือว่า กลัวไม่ไหวนี่ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าจะมีศาลาแบบเนี้ย ให้เราพักเป็นระยะระยะนะครับ ดูเส้นทางจากนี้โอ้โห ดูนะครับ ดูให้เพื่อนๆดูบันไดที่เราจะขึ้นไปนะครับ โหระยะทาง ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ต้องนั่งพักก่อน ลุงจ๊าบต้อง <laughs> เพิ่มพลังด้วยน้ำส้มก่อนนะ โอ้โห
อร่อยดี
โอ้โหวิวนี่ โอ้วิวนี่หลักล้านจริงนะพี่เนาะ
ครับ
โอ้โห
สุดยอดสุดยอด
นี่คือตรงจุดชมวิวนะครับจุดแรกนะครับ อันนี้วันนี้มัน หมอกควันมันเยอะเฉยๆนะครับฟ้าเลยไม่เปิดเท่าไหร่นะถ้าฟ้าเปิดนี่ ไม่มีหมอกมีควันนี่โอ้จะเป็นวิวที่สวยงามมากครับ ไปครับเดินทางกันต่อครับ ครับมุมตรงจุดนี้ ถ้าเพื่อนๆ FC คนไหนที่มา จะมาเที่ยวนะครับก็คือจุดตรงบริเวณที่ผมถ่ายเนี่ย ถ้ามีเด็กก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะ ตอนที่ผมเดินมามันจะเป็นทางแค่ ลาดชัน ธรรมดาเฉยแต่เนี่ยมันจะขึ้นยอดเขานะครับ ตรงนี้ถ้ามีเด็กมีคนแก่ก็ให้ระมัดระวังนะครับจุดช่วงนี้นะครับ นี่ครับบริเวณต่อไปก็จะเป็น หน้าผาแบบนี้เลยนะครับ ที่จะเลี้ยวซ้ายขึ้นไปดูนะครับ นู้นนะครับไปยอดเขานู่นนะครับ โอ้โหระยะทาง
ขึ้นนะครับ บอกได้ว่าบัธรรมดาครับ
ดูขนาดลุงจ๊าบนี่เห็นแล้วลุงจ๊าบยังบอกว่าคานได้ไหม
ครับถ้าการได้ก็การเลยครับเพราะมันชันนะครับมันจะอู้เล่นนะครับแต่นะครับ ครับไปกัน
ผมให้เพื่อนๆดูบันไดที่เราเดินขึ้นมานะครับดูโอ้โห นู้นนะครับเห็นไหมด้านล่าง บันไดที่เราเดินขึ้นมา ถึงขั้นหอบเลยนะครับ ช่วงนี้ควันเยอะไม่ได้ไปออกไปวิ่งไม่ได้ออกไปออกกำลังกายครับ แล้วก็มาถ่ายคลิปเดินขึ้นเขาแบบนี้เลยก็ สภาพร่างกายก็เลยมีเสียงหอบหน่อยนะครับเพราะว่าปกติระยะทางแค่นี้นี่เดินกันสบายๆนะครับ ใกล้ถึงแล้วครับ โน้นนะครับเพื่อนๆใกล้ละเห็นเจดีย์ขาวๆนั้นไหม ใกล้แล้วนะครับ ไปครับเดินทางกันต่อครับ เส้นทางยังอีกสักระยะเลยนะครับกว่าจะถึง ครับผมตอนนี้ผมพาเพื่อนๆเดินขึ้นมาถึงด้านบนแล้วนะครับ แต่ละจุดก็จะมี บันไดสะพานให้เราเดินชม บรรยากาศ หลายๆมุมอยู่ด้านบนนะครับผม ไปครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเข้าไปดูมุมไหนว่าสวยผมจะถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมครับ
เด็กตกโตด้วยว่ะ
ขึ้นมาแล้วก็ ตีของเอาฤกษ์เอาชัยสักหน่อยนะครับ
มีชีวิตใหม่ใส่ก่อนครับ3 กรัมครับ
เสียดายนะครับเสียดาย หมอกควันมันเยอะจริงๆครับ คือจุดชมวิวนี่เยอะมากเลยนะครับ นู้นนะครับถ้าหมอกควันไม่เยอะเราจะเห็นเส้นทางที่เราขี่ขึ้นมาเลยนะครับ มันจะมีเส้นทาง รถทางวัดที่เขาขี่ขึ้นมา ส่งเราเลยนะครับผม ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นจุดชมวิวอีกจุดนะครับเดี๋ยวเราเที่ยวตรงนี้ก่อน เดี๋ยวผมพาเดินข้ามไปฝั่งทางนู้นนะครับ ชมหลายๆจุดเลยนะครับวันนี้ ตรงที่ผมกำลังจะเดินขึ้นนี่คือทางค่อนข้างชันนะครับ ก็ถ้ามีเด็กมีคนแก่ก็ระมัดระวังด้วยนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปไหว้พระเจดีย์ด้านบนกันนะครับ โอ้โหยอดเขาจริงครับ ใครกลัวความสูงก็ ไม่ต้องขึ้นมาก็ได้นะครับใครกลัวความสูงเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับโอ้โหวิวตรงนี้ คือมันไม่สามารถถ่ายให้เห็นได้นะครับเพราะว่ามัน ขาวไปด้วยหมอกควันจริงๆนะครับ ถ้ามีเฉพาะหมอกนี่ก็คือสายๆก็แดดก็น่าจะ ออกแล้วก็หมอกก็น่าจะหายแต่นี่มันมีควันผสมด้วยนะครับ ไปครับขึ้นไปด้านบนกันครับตรงนี้เป็นมุมวิวด้านบนสุดนะครับที่จะขึ้นมาไหว้พระบรมสารีริกธาตุนะครับ คือผมแนะนำเพื่อนๆตรงนี้นะครับว่าถ้าใครกลัวความสูงก็ไม่จำเป็นจะต้องขึ้นมานะครับเพราะว่าตรงนี้คือยอดเขาที่สูงแล้วก็แต่ว่าลมมันจะพัดตลอดเลยนะครับเย็นนะครับ เป็น วิวที่ ผมว่ามุมนี้นี่เป็นมุมที่แบบ สวยอีกหนึ่งจุดของวัดเฉลิมพระเกียรติเลยนะครับดูวิวครับ โอ้โหสูงมากครับ โอ้โห ดูนะครับเพื่อนๆผมให้เพื่อนๆดูวิวเจดีย์แต่ละองค์นะครับดู เรียงรายกันอยู่บนยอดเขาเลยนะครับวิวแต่ละยอดเจดีย์แต่ละองค์นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเพื่อนๆไหว้พระบรมสารีริกธาตุก่อนนะครับผม นี่นะครับเมื่อกี้นี่เรา ไหว้ ตรงพระธาตุตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งเสียดายนะครับเสียดาย จุดนี้จะเป็นจุดชมวิวที่ แบบสวยงามเลยนะครับถ่ายไปมันมองภาพไม่เห็นด้านล่างนะครับจะเป็นวิว ที่สวยงามเลยนะครับแต่เผอิญวันนี้เจอ หมอกเยอะจริงๆนะครับวันนี้ อัปเดตนะครับวันนี้ผมถ่ายทำคือวันที่24 กุมภาพันธ์นะครับ 2564 นะครับผม ครับฝั่งนี้ก็จะเห็นพระเจดีย์อย่างชัดเจนนะครับผม เรียงรายกันสวยงามเลยนะครับ โอ้โหคิดไม่ถึงว่าเขาขึ้นไปสร้างกันนี้ต้องใช้ความพยายามแล้วก็ ยังนึกภาพว่าเขาขึ้นไปสร้างกันได้ยังไงนะครับบนเจดีย์แต่ละจุดแต่ละจุดนะครับบนยอดเขาเลยนะครับ คือยอดสุดจริงๆเลยนะครับผมตรงนี้ มุมนี้สวยจริงนะครับมุมนี้แนะนำมาถ่ายรูปกันเลยนะครับ ครับผมขออนุญาตลากันไปด้วยภาพบรรยากาศ ด้านบน องค์เจดีย์ลอยฟ้าของวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับผม ครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ยังไงก็ถ้าชอบคลิปแนวแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ